ครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Earth Toy นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวเป็นรถ Hot Wheels นะครับ เป็น BM Series 3 นะครับ E36 โอ้โห สายปียุค 90 ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ นี่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก่อนหน้านี้เราได้รีวิวตัวสีดำไปแล้วนะครับ ก็สวยมากๆเลยนะฮะ นี่ไงฮะ ตัวสีดำที่เรารีวิวไปคราวที่แล้วนะครับ คือบอกตรงๆว่าเหมือนกันทุกอย่างครับ ต่างกันแค่สีนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยดีกว่า นี่แกะดู ซีรีส์3นะครับ E36 โอ้โห E ข้างๆก็เขียนว่า E36232 นะครับ ขอบอกว่า สวยมากๆ เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ รุ่นนกแก้วนะ ใคร รุ่นปี 90 นี่ขอบอกว่าฮิตมากๆ โคตรเท่รถในฝันของใครต่อใครนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาฮิตอีกแล้วนะครับ ในส่วนของปี ยุค 90 เนี่ย อย่างนี้ นี่แม็กเป็นแบบ ลายแบบ 8 ก้าน 9 ก้านเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นโลโก้ Hot Wheels ท้ายนี่เป็นเสน่ห์ของเขาเลยนะครับ ท้ายนี่เป็นเสน่ห์ของเขาเลยเก็บรายละเอียดได้ดีนะฮะ นี่โลโก้ BM ก็ชัดดีนะครับ นี่เทียบกับคันที่แล้ว สีดำ ขอบอกว่าสวยนะฮะทำสีได้ดีเลยเนาะเงา แม็กเหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันแค่สีเนาะ นะครับ ก็โอเคเป็น Make in <coughs> มาเลเซียเหมือนกันนะครับ BM M3 ชุดแต่ง M3 นะครับ GTR นะครับนี่ตัวนี้ จบแล้วนะครับผมใครชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบอกว่าชอบมาก ๆ เลยตัวนี้นะฮะ